เมื่อวานคุณชวนบอกว่าอยากจะให้แยกแยะระหว่างพฤติกรรมของพรรคแล้วก็พฤติกรรมของคนบางกลุ่มคนบางคนแต่คุณชวนครับเขาวิเคราะห์กันว่าตอนนี้เนี่ยในพรรคประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่นะถ้าเกิดว่าไปเช็คเสียงส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรกับการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลจริงๆแล้วในพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้เนี่ยคุยกันยังไงครับ
เอ่อไอ้นี้ต้องไปถามกรรมการบริหารพรรคนะ
ครับ
ครับ
ผมเป็นสสคนหนึ่ง
อืม
ในระบบบัญชีรายชื่อนะฮะ
ครับ
ไม่ไม่ได้เป็นกรรมการบริหาร
ครับ
อะไรครับ
ครับ
ส่วนเรื่องเรื่องที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ก็เป็นเรื่องจริงอันหนึ่งว่าอยากจะขอร้อง เวลาไปบอกวัดว่าพรรคอะไรหรือว่าคอยรอเสียบอยู่เนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ใช่พฤติกรรมของพรรคมันเป็นเรื่องของบุคคลบางกลุ่มบางคนเท่านั้นเองซึ่งคนที่สนับสนุนพรรคเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นการดูถูกพรรคแล้วก็เป็นการ
ครับ
พูดให้พรรคเสียหาย
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็เหมือนกันแต่ว่าจุดยืนของคนในพรรคปัจจุบันนี้มันก็
ครับ
แตกต่างกันไปนะครับก็เรียนไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะตั้งแต่ตอนที่คุณเศรษฐาไม่ได้เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอนคุณเศรษฐาแล้วครับ
ครับ อืม
ครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยเที่ยวนี้เนี่ยได้ ประธานสสเนี่ยคุณประมวลเนี่ยเมื่อสัปดาห์ก่อนที่จะเลือกนายกเนี่ยได้ขอร้องว่าขอไม่อยากให้
ครับ
แตกแยกกันแต่ว่าความเห็นก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับกล่าวคือ
อา
ผมหรือท่านบัญญัติแล้วก็สมาชิกบางคนเนี่ยยังคงมีความเห็นเหมือนเดิมว่าไม่ ไม่เห็นชอบไม่ไม่เห็นชอบแต่ว่าคุณประมวลเนี่ยขอร้องกล้าให้ลงคะแนนไม่เห็นชอบตามที่เสนอโดยงดออกเสียง
ครับ
โดยงดออกเสียง
อืม
แล้วก็อ้างว่าเมื่อเที่ยวที่แล้วไม่ได้มีการลงมติ
อืม
ก็เลยพูดเรื่องนี้กันครับว่าเที่ยวที่แล้วเนี่ยมีการลงมตินะครับ
ครับ
คนที่เสนอมติคือท่านสุรินทร์ปาลาเร่พลตำรวจตรี
ครับ
ว่าให้ไม่รับโดยงดออกเสียงแต่สำหรับผมเนี่ย
ครับ
ขออนุญาตเป็นพิเศษว่าขอแสดง ชัดเจนว่าไม่รับด้วยเหตุผลว่าเคยรณรงค์ไม่ให้ประชาชนเลือกพรรคนี้
ครับ
แล้วก็ผลก็คือประชาชนไม่เลือกจริงๆจนบัดนี้ก็ยังไม่ได้แม้แต่คนเดียว
ครับ
ซึ่งเพราะนั้นขอให้ผมได้ทำหน้าที่ไม่ทรยศประชาชนซึ่งที่ประชุมก็ไม่ขัดข้องแต่มันมีปัญหา
อา ครับ
ตอนที่ลงมติจริงๆนะครับวันประชุมสภาเนี่ย
อืม ครับ
ทุกคนก็ปฏิบัติไปตามมติแต่ปรากฏว่าไม่มีกลุ่มหนึ่ง
อืม
หายไป
อืม
มาอีกทีก็เมื่อตอนที่เขาลงคะแนนเสร็จแล้ว
<chuckles> ครับ
แล้วบัตรลงคะแนนรับลงคะแนนรับมาเห็นชอบ
อา อืม
ซึ่งมันตรงกันข้ามกับ มติของที่ประชุม
ครับ
อันนี้คือประเด็นที่พูดกันในครั้งสุดท้ายครับ
ครับ
รวมทั้งมีพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่าย
อืม
ที่มติว่าไม่รับ
ครับ
ในฐานะฝ่ายค้านแต่พอถึงวันประชุมเอ้า มีคนหายไปประมาณสิบคน
ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็เข้าใจว่าคนกลุ่มนั้นเนี่ยอาจจะพยายามแสดงให้เห็นว่าไม่ได้เป็นปฏิปักษ์หรือฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล
ครับ
อาจจะเรียกอะไรก็ตามอันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับ
ครับ
ส่วนความคิดอะไรนั่นก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเราก็ให้ความเคารพ
ครับ
ผมก็บอกว่าไอ้การร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยมันก็เป็นไปได้แต่มันต้องเป็นมติของพรรค
อืม อืม
มันไม่ใช่ว่าพอลงมติ ไม่รับเราไปลงมติรับซึ่งมันสวนทางนะ
ครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตเพราะฉะนั้นผมบอกว่าน้องๆผู้สื่อข่าวถามผมว่าหัวหน้าพรรคบอกว่าพรรคว่ามีกติกากฎเกณฑ์ผมบอกท่านพูดถูกต้องแล้วเพราะเที่ยวที่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
มีคนลงมติโดยไม่เป็นไปตามมติของพรรคเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ถ้าสมมติว่าพรรคตกลงว่ายังไง
อืม ครับ
มติก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
ก็เป็นไปได้เพราะว่าการร่วมรัฐบาลทุกครั้งก็ต้องเป็นมติของพรรคครับ
ครับ อืมคุณ
อันนี้ก็เป็นเป็นผมผมยกตัวอย่างให้ฟังเที่ยวที่แล้ว
ครับ
ครับ ครับ
คุณจุรินทร์ก็เป็นหัวหน้าพรรค
อา
เขาก็มีมตินะฮะมีมติผมไม่ได้มีส่วนร่วมลงแล้วครับเขามีมติร่วมรัฐบาลแล้วก็มีการเจรจาเงื่อนไขว่า
ครับ
จะต้องยอมรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหนึ่ง
อืมอืม
สองต้องยอมรับนโยบายประกันรายได้เกษตรกรเป็นอย่างนี้
ครับ
มันเป็นเงื่อนไขที่ท่านพลเอกประยุทธ์ยอมรับ
ครับ
ประชาธิปัตย์ก็ไปร่วมรัฐบาลตามมติของพรรคอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นไปตามมติพรรคก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ ครับ
เที่ยวนี้ก็เหมือนกันนะ
อืม
ก็ใช้ระบบมันเดียวกันถ้าอยากจะไปร่วมก็เป็นมติพรรคไป
ครับ
ไม่ใช่ไปทำอะไรที่มันทำให้เสื่อมเสียไปถึงผู้สนับสนุนพรรคซึ่งเขาก็รู้สึกว่าพรรคนี้มันเป็นพรรคเก่าแก่ตั้งมาเกือบแปดสิบปีเป็นที่พึ่งอันหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ที่ยึดหลัก มาถูกต้องตลอดเวลาว่าหลักประชาธิปไตยนะหลักความซื่อสัตย์สุจริตเราก็ไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้หายไปถึงแม้มันพัฒนาพัฒนาไปทางอื่นมาก
ครับ
ไปตามความเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองแต่ว่าสิ่งที่ดีงามก็ควรจะเก็บรักษาไว้อันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังครับ
ครับ
ครับ
ที่มา
ครับ
ครับ
เมื่อวานนี้มีการประชุมพรรคครับแต่สมาชิกเนี่ย เกือบมีมีเพียงสี่ห้าคนเท่านั้นเองครับเมื่อ
ครับ
ครับ
วานนี้
ครับ
มีมีท่านบัญญัติกับผมประชุมอยู่นอกนั้นเนี่ยคณะผู้บริหารก็ไม่มีใครอยู่ก็เมื่อวานแต่ว่าประชุมตามปกติประธานสสก็ไม่อยู่
ครับ ครับ
ครับผม
ครับ คุณชวนครับ ถ้าเกิดว่าตัด ในส่วนของสสที่ลงคะแนนเห็นชอบคุณแพทองธารไปอ่ะมติพรรคบอกว่าขอให้งดออกเสียง ทีนี้คนก็วิเคราะห์คนก็คาดการณ์กันว่าเพียงแค่งดออกเสียงเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วแหละนะครับว่าประชาธิปัตย์เองก็อยากจะเข้าไปร่วมรัฐบาลกับเขาเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีมติพรรคจริงๆ คุณชวนยอมรับได้ไหมครับ และท่าทีหรือว่าจุดยืนของคุณชวน ถ้าเกิดว่าประชาธิปัตย์ตัดสินใจที่จะเข้าไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลจริงๆเนี่ยคุณชวนจะยังไงครับ
ผมจุดยืนชัดเจนมาตั้งแต่ต้นนะครับ
ครับ
ผมเป็นคนเคารพมติพรรคนะครับผมอยู่มา
ครับ
ในพรรคนี้มาห้าสิบห้าปีห้าสิบหกปีครับ
ครับ
ไม่ไม่เคยขัดขืนมติของพรรคแต่ว่าถ้าจุดยืนส่วนตัวไม่มีความเปลี่ยนแปลงครับคือไม่
อา ครับ
ไม่เห็นชอบและก็ไม่ไม่ต้องการร่วม
อืม
ครับ
ครับ
อืม ๆ
คุณชวนถามด้วยความเคารพ
ถึงต้องแยกออกนะ
ครับ
ครับ เชิญครับ
ต้องแยกออกครับนะถึงเวลาพูดว่าแหละขอร้องอย่าให้เหมาว่าประชาธิปัตย์ผู้ประชาธิปัตย์รอเสียบมันมีอาจจะมีจริงนะบางคนนั่นเองไม่ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกครับเพราะ
ครับ ครับ
อืม
ว่าใจผมว่าถ้าเราจะเป็นรัฐบาลก็เป็นรัฐบาลถ้าอยากเป็นฝ่ายค้านต้องเป็นฝ่ายค้านครับ
อืม
ครับ
อืม
ถ้าเราเป็นฝ่ายค้านโดยลังเลใจเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานไม่ได้ในสุดมติออกมาก็ต้องฝืนว่ากลัวเขาจะเสียใจกลัวเขาจะโกรธ
อืม
ในสุดการตรวจไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็แน่นอนที่ตะกี้นี้ที่พูดกันว่ามันอดอยากปากแห้งอะไรผมไม่ทราบนะครับแต่ว่า
อืม ครับ
ครับ
แต่ว่าสำหรับพวกผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
ตลอดชีวิตการเมืองอาจจะพวกผมไม่ได้มาแบบ ทั่วไปต้งแต่เป็นนักการเมืองมาตั้งแต่ห้าสิบกว่าปีที่แล้วด้วยความอยากจะเป็นปาก
คัรับ
ครับ
เสียงแทนชาวบ้านไม่ได้คิดจะมาหาผลประโยชน์ไม่ได้คิดจะมาหากินนั้นเป็นนายกผมเป็นนายกที่อยู่มานานกว่าทุกคนนะ
ครับ
อืม
นายกที่มาจากเลือกตั้ง
ครับ
ครับก็ไม่ได้หาผลประโยชน์หรือไม่มาทำเพื่อธุรกิจส่วนตัวอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ครับ
คิดว่ามาเพื่อเป็นปากเสียงให้ประชาชนในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ยึดหลักแนวปฏิบัติมาตั้งต้นคือยึดเรื่องของระบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภามีพระกษัตริย์เป็นประมุขและยึดเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเชื่อมั่นในระบบรัฐสภาเขายึดแนวนี้มาตลอดครับ
ครับ ครับ
ครับ
ส่วนสมาชิกที่มีความคิดแตกต่างนั้นก็ธรรมดาแต่ถ้ามติพรรคเป็นอย่างไรเนี่ยอย่าให้ไปอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
ถ้าสมมติว่าขยักขย่อนเนี่ยมันจะมีปัญหาอยากร่วมรัฐบาลก็เป็นมติไป
ครับ
อืม
ครับแล้วคนที่เคารพมติพวกผมเป็นคนเคารพมติฮะ
ครับ
ครับ
ปัญหาก็คือคนกลุ่มหนึ่งไม่เคารพมติพรรค
อืม
ซึ่งอันนี้คืออันนี้คือปัญหายกมติไม่รับก็เอาไปรับตรงกันข้ามเลยนะครับ
ครับ ครับ
อืม
คุณชวนครับ
และเป็นผู้ที่เสนอมติครับผมครับ
ครับ ขออนุญาตถามด้วยความเคารพในฐานะที่คุณชวนเป็นคนที่มีประสบการณ์การเมืองสูงในสภาปัจจุบันนี้
ครับครับผม
คุณชวน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้มันถึงขั้นจะทำให้คุณชวนต้องพิจารณาไม่เอาละลาออกดีกว่าหรือวางมือทางการเมืองไปเลยไหมครับ
ผมผม อ๋อครับขอบพระคุณนะผมไม่นะครับเพราะว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนสร้าง
อืม
มีส่วนสนับสนุนพรรคมาตั้งแต่ต้นจนชนะเลือกตั้งชนะเลือกตั้งและก็สำคัญที่สุดคือ
ครับ
ยึดมั่นว่ามาด้วยความชอบธรรมไม่โกงไม่ทุจริตนะ
ครับ
ครับ
เพราะนั้นก็ไม่มีทหารมาทำอะไรเวลาที่ผมเป็นรัฐบาลหรือไม่มีรัฐมนตรีพวกผมมาติดคุกก็ไปโกงทุจริตอันนี้คือสิ่งที่ดำรงอย่างนี้มาเพราะฉะนั้น ความอยู่ในพรรคเนี่ยไม่ได้คิดท้อถอยที่จะออกไปนะครับเพราะ
ครับ
ครับ
ผมคิดว่า ช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งผู้บริหารชุดหนึ่งเพียงแต่แยกให้ออกอยากจะขอร้องสื่อช่วยแยกให้ออก
อืม ครับ
ระหว่างพรรคกับตัวบุคคลบางคน
ครับ
อา
บางกลุ่มเพราะพรรคมันไม่ได้ประกอบไปด้วยคนเพียง สิบคนยี่สิบคนนะครับประกอบ
ครับ
ครับ
ด้วยคนที่เป็นสมาชิกเป็นพันเป็นหมื่นเพราะนั้นมันไม่ใช่คิดแบบนั้นแล้วก็คิดว่าประชาธิปัตย์รอเสียประชาธิปัตย์พรรคอะไรเนี่ยมันเสื่อมเสีย
ครับ
เสื่อมเสียสำหรับคนที่เคยทำงานให้กับพรรคมา
คุณครับ
มากมายแล้วก็ผมได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่มากมายที่ยังพูดถึงอยู่ว่าเวลาเลือกไม่เคยเลือกใครถึงแม้เสียงจะน้อยลงก็ตามแต่ว่าเชื่อว่าประชาธิปัตย์ก็ยังมีของดีอยู่
ครับ ครับ
ครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนั้นถ้าเราแยกให้ออกเนี่ยผมว่าคนประชาธิปัตย์อย่างน้อยผมเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแหมพรรคอะไรมันมันอาจจะมีคนคิดจริงๆ
ครับ อืม
ครับ
ครับ
แต่อันนี้ไม่ว่าอะไรแต่มันไม่ใช่เป็นความคิดของทุกคน
ครับ
ครับ
แม้กระทั่งยี่สิบห้าคนในสภาก็ไม่ใช่คิดอย่างนี้ทุกคนนะครับ
ครับ
อืม
คุณชวนครับ ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วประชาธิปัตย์มีมติไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยจริงๆ
อืม
แล้วการเลือกตั้งครั้งหน้าประชาธิปัตย์จะเป็นยังไงในมุมมองสายตาคุณชวนนะครับ
อืม อืม
เอ่อผมเชื่อบัญชีรายชื่อน่าจะดีขึ้นนะ
ครับ
ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ไม่ใช่เพราะผลงานอะไรนะครับผมคิดว่าตัวหัวหน้าพรรคปัจจุบันเนี่ยท่านก็คือเลขาคนเก่า
<chuckles> ครับ อา
เลขาพรรคซึ่งทำงานเลือกผู้เลือกตั้งมาเมื่อครั้งที่ผ่านมาท่านคงรู้ว่ามันมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรเพราะมัน
ครับ
อืม
แพ้มากสมัยที่ท่านเป็นเลขา
ครับ
ครับ
เมื่อมาเป็นหัวหน้านี่ก็คงจะเอาจุดอ่อนที่ท่านทำไว้นั่นแหละมาแก้ไข
ครับ
แต่ในมันแต่นี่ผมพูดถึงบัญชีรายชื่อนะครับ
ครับ
ก็เที่ยวที่แล้วเนี่ยผมก็ทำเรื่องบัญชีรายชื่อเพียงแต่ว่าพรรคไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยในการเลือกตั้งที่ที่แล้ว
อืม
ชาวบ้านที่เลือกยังไม่รู้เลยซ้ำว่าบัญชีรายชื่อพรรคชื่ออะไร
ครับ
เราได้มาสามคนก็ก็น้อยที่สุดตั้งแต่เคยมีพรรคมานะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่พรรคก็ถดถอยไปมากทีเดียวแต่ว่าผมก็ยังคิดว่าพรรคปฏิบัติก็ยังอยู่
ครับ ครับ
คณะผู้บริหารก็คงเปลี่ยนแปลงไปตามวาระนะครับแต่
ครับ
ครับ
ว่าพรรคก็คงยังอยู่ไม่อยากให้พรรคที่เป็นหลักของบ้านเมืองที่ยังเหลืออยู่พรรคเดียวในขณะนี้ยังยังสูญหายไปนะครับ
ครับ
มันจะดีขึ้นไหมครับหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าไปร่วมรัฐบาลนะครับ
ผมผมหวังว่าในระบบบัญชีรายชื่อคนน่าจะสนับสนุนมากขึ้นนะครับแต่ว่าในตัวส่วนของเขตเลือกตั้งเนี่ยผมไม่กล้าพูดนะครับเพราะว่าผมรู้ว่าเขตเลือกตั้งเดี๋ยวนี้มัน
ครับ
ครับ
ไม่ได้มาแบบเดิมแบบสมัยพวกผมแล้วมันมามันเปลี่ยนไป
ครับ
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 ก็อันนี้ก็อยู่ที่ศักยภาพของผู้สมัครของแต่ละศักยภาพคือหมายถึงว่าความนิยมก็ดีเงินก็ดีแต่ละคนเนี่ยคงจะแตกต่างกันไปครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับกำลังจะถามเลยว่าถ้าเกิดว่าคิดว่าบัญชีรายชื่อน่าจะกระเตื้องขึ้น แต่ว่าสสเขตเนี่ยจะจะมีปัญหาไหม เพราะว่าแฟนคลับหรือว่าคนที่เป็น อ่า ชื่นชอบพรรคประชาธิปัตย์จริงๆเนี่ยคนใต้จริงๆอ่าคนใต้
อืม
อาจจะไม่สะดวกใจสักเท่าไหร่นะกับการที่ประชาธิปัตย์จะเปลี่ยนขั้วแล้วก็ไปร่วมรัฐบาลนะฮะ
ผมคิดว่าคงจะมีคนส่วนหนึ่งนะ
ครับ
คิดแบบผมแล้วก็อาจจะมีคนอีกส่วนหนึ่งคิดแบบคณะผู้บริหารพรรคก็อันนี้ก็อาจจะต่างกันไปครับผม
อืม ครับ ครับ
แล้วแล้วแต่แล้วแต่คนนี้ก็ไปไปแต่ว่าในฐานะที่เป็นสสเก่าในพื้นที่มา
ครับ
ยาวนานเนี่ยก็พอจะมีก็รู้ว่ามีคนส่วนหนึ่งเขาก็มีความหวังเพราะว่าเราก็เป็นพรรคที่เป็นหลักพอสมควร
ครับ ครับ
แต่ว่าสำคัญก็คือว่าผมเนี่ยเป็นคนรณรงค์ว่าเมื่อเราจะเลือกคนมาเป็นรัฐบาลเนี่ยแล้วรัฐบาลนั้นก็เคยเลือกปฏิบัติกับคนพวกเราเช่นภาคใต้เนี่ยไม่พัฒนา
ครับ
จนกว่าจะเลือกเราอะไรเนี่ยเป็นต้นผมว่าเขาแสดงชัดเจนว่าเขาเลือกปฏิบัติก็เลยบอกชาวบ้านว่าอย่าเลือกนะ
อืม
แล้ว ต้องดูความเคารพนะครับชาวบ้านเขาก็ไม่เลือกจริงๆครับ
ครับ
อืม
อา
อย่างเที่ยวนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีเสียงท่วมท้นทั่วประเทศเรียกว่าเกือบเกือบแลนสไลด์ไปแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าภาคใต้ไม่ได้แม้แต่คนเดียว
ครับ
อืม
มันมันเป็นไปได้อย่างไรครับ
ครับ
ครับ
ผู้สมัครของเขาก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนเลวร้ายแต่คนก็ไม่เลือกแม้แต่คนเดียวส่วนหนึ่งก็มาจากเรารณรงค์ว่าพรรคนี้แกล้งพวกเรา
ครับ
อืม
อันนี้คนก็มันผมจึงคิดผมจึงมีเหตุผลว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่าถ้าผมไปทำอะไรที่สวนทางกับเขาโดยสมัครใจเนี่ยมันเท่ากับไปทรยศหักหลังเขา
ครับ
ครับผมก็เลยขออนุญาตที่ประชุมพรรคและที่ประชุมพรรคก็อนุญาตให้ผมแสดงชัดเจนในวันที่เลือกท่านเศรษฐานะครับว่าผมขอ
อืม
ครับ
ไม่ไม่เห็นชอบนั้น
ครับ
ผมไม่ใช่ประกาศงดออกเสียงแต่เที่ยวนี้เนี่ยท่านบัญญัติกับผมเนี่ยมีความเห็นไปทำนองเดียวกัน
ครับ อืม
คือก็ไม่รับนะครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าประธานสสท่านประมวลเนี่ยคล้ายๆอ่อนวอนขอร้องว่าเที่ยวนี้อย่าให้ขัดแย้งอย่าให้มติ
อืม
ก็เลยต้องพูดสวนกันเลยครับว่าเที่ยวที่แล้วก็มีมติแล้วแล้ว
อา
อืม
มีคนกลุ่มหนึ่งขัดกับมติพรรคแต่พวกเรานี่ปฏิบัติตามมติพรรคไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย
ครับ
ครับ
เลยเลยเงียบเลยครับเลยไอ้ข้อเห็นที่ว่าเที่ยวที่แล้วก็เลย
อา <chuckles>
เออ
เงียบไปครับ
ครับโอ้
ครับ ๆ ๆเอาล่ะครับ
ก็
ชัดเจนครับ
ก็ขอร้องน้องๆ
ครับ
ครับ
ขอร้องสื่อมวลชนและก็ขอร้องประชาชนทั่วไปเข้าใจด้วยครับว่า
ครับ
พรรคยังไงก็ตัวพรรคประชาธิปัตย์ยังเป็นหลักแต่คนมันเปลี่ยนแปลงไป
อา
ก็ต้องยอมรับว่าคนเปลี่ยนแปลงก็ต้องยอมรับว่าหัวหน้าปัจจุบันเนี้ยผมเสนอคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าคุณอภิสิทธิ์ก็เจรจาแล้วก็ไม่ลงเอยท่านก็ออกไปแต่ว่า
ครับ ครับ
ครับๆ
ท่านหัวหน้าปัจจุบันก็ได้รับเลือกตั้งมาก็เมื่อท่านเป็นหัวหน้าก็รับผิดชอบหน้าที่ก็เห็นใจครับ
อืม
ครับ
ในการที่รับผิดชอบหน้าที่ต้องดูแลอะไรหลายอย่างในยุคสมัยนี้ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับยุคเก่าแล้ว
ครับ
ครับ ครับ
มันเป็นภาระก็เห็นใจ
ครับเอาละครับ ครับ
แต่ว่าอย่าทำอะไรก็ตามที่เสื่อมเสียพรรคนะครับ
อาครับ
ครับเอาละครับ
ชัดเจนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณชวนนะครับ
ขอบคุณครับ คุณชวนครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ
อ่าชัดเจนนะครับ